อ่า อาอาย จะขึ้นขึ้นฉากแต่ ป้าดวันนี้ขึ้นฉากได้ ชุดสีแดงแดงสวยมากเลย ขึ้นฉากกับป้าโบ มือนี้บ่ขึ้นเตยล่าได้พี่น้องขึ้นฉากเลยมือนี้ เก่งมากเลย <laughs> นางเอกน้อย นางเอกน้อยขึ้นฉากซื่อๆค่ะ ไปแล้วบาท โจขึ้นฉากน้ำปลาโบเพื่อนแล้ว สวยมากเลย น้องอาย ขอท่าขอท่าอ้าขอท่าโอ้ เอมาแล้ว ตื่นได้แล้ว <laughs> เบลเบลตื่นได้แล้ววันนั้นอาน้องว่าไหมโอ้ไม่ได้ยินหลับลึกเลย หลับลึกเลย หลับลึกเลย <laughs> เตรียมตัวแล้ว ขึ้นฉากกับป้าโบแล้วนะ สวยแล้วสวยแล้ว <laughs> วันนี้เต้ยลาก็ขึ้นนะคะ ค่ะลูกเต้ยลาก็ขึ้นขึ้นฉากก็ขึ้นนะคะ ไปแล้วบัดไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้อง แล้วไปแล้ว